อย่าเพิ่งไป กลับมาดูเรากัน พบกับ Hino Series 344 แรง ปี 2557 รถดัมที่สวยที่สุดใน เคพี รถบรรทุกศรีราชา ส่วนยางเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหน้า และ ด้านหลัง
ดอกเยอะมากเลย
ยางใช่ไหมคะ
มึงนั่นแหละ
อันนี้ไม่ใช่ระฆัง อันนี้ไม่ใช่หม้อก๋วยเตี๋ยว อันเนี้ยมันคือท่อไอเสียจ้า คันนี้มาพร้อมกับกันชนยื่น กระจกโครเมียม และราวไฟแต่งหล่อจ้า มาพร้อมกับกระบะอลูมิเนียมแบบข้อเกษตรนะคะ และที่สำคัญเสริมทับด้วยไฟท้าย LED และระบบลากจูงด้านล่างนะคะ เรามีครบ ให้ที่นี่ที่เดียวเลยจ้า สำหรับคันนี้พิเศษเกินใคร ฟรีดาวน์0 บาท และที่สำคัญโปรโมชั่นทุกโปรโมชั่น ลูกค้ารับกันไปเลยค่ะ จุกๆ โอนให้ฟรีอีกต่างหากนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ ช่องทางตรงนี้เลย และ แล้วมาพบกับพวกเราในคลิปต่อๆไปค่ะ
เดี๋ยว พี่